สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวของขายดีประจำร้านนะคะ 3 อันดับแรกต้นๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะจะเป็นจิ๊กซอว์3มิตินะคะ เป็นสนามฟุตบอลนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเลยจะเป็นสนามแมนยูนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 249 บาทนะคะ มีโปรโมชั่นมากมายสามารถเลือกดูได้ทางร้านได้เลยนะ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ สนามบอลเนาะ ตัวนี้ก็จะมีหลายสนามมากๆเลยนะลูกค้าสำหรับแฟนตัวยงสนามไหนก็สามารถที่จะเลือกดูในร้านได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นอันดับที่ 2 เราก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ LED นะคะ 527 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเรือ Flying Dutchman นะคะ ขนาดใหญ่ตัวนี้จะเรืองแสงได้ด้วยนะลูกค้า ถ้าเกิดว่าเราปิดไฟนะคะ มันก็จะเป็นเรือเรืองแสงเลย ตัวนี้ทำจากกระดาษและโฟมนะคะ เป็นแบรนด์ของ Cubit Fun นั่นเองนะคะ ตัวนี้ขายดีมากๆเป็นอันดับ 2 เลยนะลูกค้า ตัวนี้ก็คือของเข้ามาทีไรก็คือหมดตลอดเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นอันดับที่ 3 ก็จะเป็นของสินค้าคุณแม่และเด็กนะคะ ก็จะเป็นจิ๊กซอว์3มิติ จินเป็นตัวบล็อกตัวต่อนะคะ ตัวนี้มี 30 ชิ้นที่จะขายดี แต่ว่าตอนนี้ของหมดลูกค้า แต่ว่ามีเป็นแบบเดียวกันนะคะ มี 20 ชิ้น 50 ชิ้น 80 ชิ้นนะ ตัวนี้จะเป็นแบบถุงนะคะ ตัวต่อเป็นขนาดนิ่มค่ะ แล้วก็บิดได้ด้วยเห็นไหม ไม่มีขูดนะคะ ไม่สามารถที่จะทำอันตรายต่อเด็กเล็กได้เลยนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับเด็ก 6 เดือนขึ้นไปก็สามารถที่จะเล่นได้นะคะ เพราะว่าตัวต่อมันเป็นขนาดใหญ่นะลูกค้า แล้วก็เป็นแบบนิ่มด้วยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 199 บาท วิธีการต่อนะคะเป็นรูปต่างๆ ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Burj Khalifa นะคะ ขายดีประจำร้านอันดับที่ 5 เลยก็ว่าได้ จะเป็นตึกอยู่ที่นครดูไบนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือสูงเฉียดฟ้าเลยก็ว่าได้ หนังภาพยนตร์ต่างๆนะคะ ก็จะตึกเนี้ย ใช้ตึกนี้ถ่ายทำเยอะมาก Burj Khalifa นั่นเองนะคะ อันนี้ก็บางชิ้นส่วนมันก็จะนี่ไปหน่อย อันนี้ใช้เวลาต่อประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะลูกค้า ใหญ่กว่าหนูอีกจริงๆอ่ะ หนูสูง 160 อันนี้ก็คือแบบประมาณ 150 เซนได้อะลูกค้า สนใจก็หาซื้อได้เลยนะคะ ที่ร้านค้า Burj Khalifa นั่นเองนะคะ